เอาละครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับการมาเกาหลีครั้งแรกใน อี พี ที่ห้านะครับผม อี พี นี้จะมีเหตุการณ์หรือจะเจออะไรมาบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยการพักเหนื่อยในช่วงค่ำช่วงเย็นนะเว้ย นี่คืออ่าหัวหน้างานนะครับ ที่จะพาเราทำงานทุกวันทุกวันทุกวันนะ ถ้าภาษาเกาหลีก็อ่าเขาเรียกว่าทิมจังนิมนะครับผม แต่ภาษาที่เราเรียกกันก็หัวหน้าจ่อย <laughs> นะครับ ตอนช่วงเย็นๆก็ทำกับข้าวกินด้วยกันนะครับ ก็จะมีอาหารบ้านเรานะครับ กึ่งไปทางกับแก้มนะครับ ก็ต้องมีโซจุเหล้าเบียร์กินกับแก้มด้วยกันไปนะครับ อยู่ร่วมกันนะครับ เวลาทำงานก็แสนจะเหน็ดเหนื่อยซะเหลือเกินนะครับ ต้อง ต้อง ต้องทำให้สุด แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหงื่อทุกหยดน่ะ ไม่มีวันไหนเลยนะครับ ที่เหงื่อมันไม่ออก ไม่ใช่ไม่ออกสิ ไม่มีวันไหนเลยที่เหงื่อออกน้อยนะครับ ออกไม่เยอะอย่างเงี้ยนะ ต้องออกตลอด ออกทุกวัน ออกทีละเยอะๆนะครับผม แต่ก็มีบางช่วงบางตอนนะครับ ถ้ามีโอกาสหรือ อ่า มีอะไรเนี่ย ก็เฒ่าแก่ก็จะพาไปกินข้าว พาไปเที่ยว พาไปดูนิทรรศการต่างๆ ที่มีตามวาระโอกาสที่จัดขึ้นมานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นนิทรรศการของ อ่า ประจำปี น่าจะเป็นประจำปีนะครับ ที่มีเหมือนเป็นตลาดสดด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการแสดงคอนเสิร์ต แสดง อ่า ร้องเพลงนะครับ แล้วก็มีอาหารแบบคล้ายๆ อ่า ตลาดสดนะครับ แบบเป็นจานเดียว จานอะไรอย่างเงี้ยนะ กินแบบชิลๆกันนะครับ เป็นหลายอย่างนะครับผม ก็จะมีอาหารที่เราสั่งมากิน เฮียพูดอะไรเนี่ย <laughs> นี่ครับ ก็เป็นซอยจุของอะไรนะ ก็เป็นซอยจุของเกาหลี เนื้อดิบๆนะครับ ใส่งาหน่อยๆ น่าอร่อย กินดูก็ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่มีขมเหมือนบ้านเราอะครับ ก็เป็นเนื้อวัวดิบของเกาหลีที่ใส่งา แล้วก็กินนี่ค่อนข้างอร่อยของเขาเหมือนกันนะเว้ย ก็อร่อยดีนะครับผม แต่เพียงแค่ว่าสู้บ้านเราไม่ได้แล้วกันนะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันเป็นออกทางกึ่งขมๆสักหน่อยนะครับ ไก่นี่บอกตรงๆเลยว่ามันน่าอร่อยแต่โคตรหวานนะครับผม นะ แล้วก็จะไปเที่ยว ไม่ใช่ไปเที่ยวหรอก มันก็เป็นอยู่จนค่ำอ่ะ ก็จะมีการแสดงคอนเสิร์ตการอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะพาเรานั่งอยู่นั่งกินอยู่นั่นอ่ะ ชมวิวชมบรรยากาศนะครับผม อ๋อผมคิดออกแล้วว่าเหมือนอะไร เหมือนโต้รุ่งอ่ะ บรรยากาศคล้ายๆเหมือนพวกโต้รุ่งตลาด อ่ ตลาดจตุจักรบ้านตลาด นัดอะไรอย่างเงี้ยนะนะประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าสาโท <laughs> สาโทเกาหลีนะครับผมเมื่อกี้นะครับแหมไม่ต่างกับสาโทของไทยเลยนะครับแต่ ละมุนกว่า เบียร์นะครับอันนี้พอผมมีเบียร์เทใส่แก้วไว้ไปแช่ออฟฟิศที่นี่แม่งแข็งเร็วมากเลยเว้ย มาดูอีกทีโอ้โหเป็นอย่างนี้เลยนะครับเหมือนไอติมเลยสำหรับเบียร์นะครับ เป็นฟองแบบเป็นแข็งอ่ะเหมือนไอติมอ่ะ เฮ้ยแม่งเบียร์แช่เย็นกูแช่ทีไร ไม่เห็นมันเป็นอย่างนี้สักทีนะครับผม ก็ไม่รู้จะกินยังไงนะ แต่ไม่ไม่แบบนี้ไม่ดีนะมันขมหน่อยก็ต้องไปใส่ เบียร์อีกทีหนึ่งวิธีแก้ไขก็คือต้องเอา อ่า เบียร์มาใส่เบียร์อีกที ได้สูตรแปลกใหม่ขึ้นมาอีกทีแล้วนะครับผม กลายเป็นอ่า เบียร์เกล็ดน้ำแข็งอีกทีนะครับผม เชฟเชฟอยู่ไหนครับ มาดูเชฟ โอ้เชฟ โอ้ กำลังคั่ว กำลังร้อนๆนะครับโอ้เชฟเชฟไปทำอะไรมาครับเนี่ย ไปวิ่งมาเลยครับเนี่ย
อ๋อเพิ่ง
อันนี้ทำลาบเป็ดหรือไปวิ่งมาครับเนี่ย
เพิ่งไป
โอ้
เพิ่งทำงานมาครับก็เลยมาทำกับข้าว
โห แอบไปออกกำลังกายเข้ายิมเดี๋ยวโอ้โห
ไป
โอ้โห
ไปครับ อ๋อถ่ายนิดเดียวนะไม่ต้องเยอะเพราะมันเยอะ
ไปเสียบอีกที่นะ
อืมเดี๋ยวไปตัดตัดตัดพอ
อ๋อ พอแค่นั้นแหละแซ่บก็ลาบเป็ดกับคนๆนี่แหละวะ
อ่า
เออ
มีหอมไหมครับเนี่ย
นะหอมมีครับอืมหอมในหม้อก็มีหอมคนๆก็มีนะ
มีหอมไหม ขอหอมหน่อยได้ไหม
นะได้
ไม่หรอกขอหอมในลาบเป็ดละ
อืมหอมในลาบเป็ดมีมีมี หอมคน
โอ้ยต้องต้องสร้างภาพด้วยนมหมดแล้วอะเนี่ย
โอ้ย เสียเปรียบอ่ะ ลืมซื้อข้าวเหนียว นี่ทิ้ง กินไม่ได้ ถ้ามีข้าวเหนียวเนี่ยโอ้ยเข้าเข้า
แม่นเนินเข้าเข้าเข้าอาหารพื้นบ้านกันเนาะ
เข้าล็อกเลย อืม กินไม่อยากตรงนั้นมันไหม้ง่ายนะ มันไม่เหมือนใบมะกรูดสด แต่ไม่เป็นไรทอดได้อยู่
ได้อยู่สะดุ้งนี่แหละ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ใบมะกรูด
ทอดไปแล้วหนาก็ได้
ใบมะนาวก็ได้
อืม ขาดไม่ได้
ใบชมพู่ก็ได้ ใบชมพู่ส่วนมากกินสดเพราะมันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง
ใบมะขามไม่ได้เพราะมันเล็กไป
อืม
ได้ถ้าจะใส่อะได้หมดเลยถ้าจะใส่อะ ไอ้เรื่องได้มันได้ละ
หนึ่งหมื่น
ก็ไก่
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
โอเค
หนึ่งหมื่น
อืมหนึ่งร้อย
어, 간다.
อืมแก้วแก้ว
겨. 왜 재수 찍었어? 아가씨 써 아가씨?
แค่ต้มมาม่าร้อนๆเว้ยใส่ไข่สามฟอง อาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าเต็มที่ได้แค่นี้วะไอ้สัตว์แม่ง